หลายคนนะคะคงเคยได้ยินคำว่าเงินเฟ้อแล้วก็เงินฝืดกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเงินเฟ้อกับเงินฝืดเนี่ยส่งผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าตังค์เรายังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ เงินเฟ้อนะคะก็คือภาวะที่สินค้าและบริการนะคะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าของแพงขึ้นนั่นเองค่ะ โดยปัจจัยหรือว่าสาเหตุหลักๆนะคะก็เกิดได้จาก หนึ่ง ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น หรือค่าจ้างแรงงานสูงขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะความสามารถในการผลิตนะคะมีไม่เพียงพอต่อความต้องการซื้อของผู้บริโภคนั่นเอง เงินฝืดนะคะก็จะตรงข้ามกับเงินเฟ้อเลยค่ะ นั่นก็คือภาวะที่ราคาสินค้าและบริการต่ำลงเรื่อยๆนั่นเอง โดยเนื่องจากปริมาณสินค้าและบริการนะคะมีมากกว่าความต้องการซื้อของผู้บริโภคภายในประเทศค่ะ โดยสาเหตุนะคะก็เกิดได้จากหลายปัจจัยค่ะ ทั้งความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลง ไม่กล้าใช้จ่าย เนื่องจากมีปัจจัยที่เข้ามากระทบ ทั้งภัยธรรมชาติ หรือเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มหดตัวอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมีไม่เพียงพอ ถ้าหากอยากให้เงินในกระเป๋าตังเรานะคะ ทนทานต่อเงินเฟ้อเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงค่ะ หันมาทดลองทางเลือกใหม่ๆ อย่างเช่นการลงทุนนะคะ อาจจะแบ่งเงินสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเก็บนะคะ มาลงทุนในกองทุนหุ้นหรือกองทุนผสม หรืออย่างน้อยๆนะคะ ก็ลงทุนในหุ้นกู้หรือพันธบัตรค่ะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกการลงทุนใหม่ๆนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยง แต่เราก็เห็นโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่เติบโตขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
You can fly higher than the sky.